เด็กหญิง นิยาย
ขอจุดธูปหาสามีสักคน บทที่ 37 พระชายารูปโฉมงามเลิศปานเทพธิดา ทั้งยังอรชรอ่อนแอนยิ่ง บุรุษใดเห็นแล้วจะไม่รักได้เล่า ข้าเห็นแล้วยังตาแทบหลุดจากเบ้า ยังมีผิวพรรณที่ราวกับเต้าหู้นั่นอีก ทั้งขาวทั้งเนียนละเอียด เกรงว่าแค่หยิกเบาๆ ก็คงเค้นน้ำออกมาได้กระมัง วันก่อนเห็นนางเดินเล่นอยู่ในสวน พอแสงอาทิตย์สาดส่องมา ช่างขาวจ้าจนตาพร่าไปหมดจริงๆ ข้าเองก็คิดว่าพระชายาชวนให้คนรักใคร่ชื่นชอบยิ่ง ขนาดคนที่ปกติข้างนอกสรรเสริญกันว่าองค์อาจห้าวหาญยิ่งอย่างท่านอ๋องของพวกเรา ก็ยังลงจากเตียงคนงามมิได้เลย หญิงรับใช้วัยกลางคนในห้องครัว วิพากษ์วิจารณ์กันสนุกปาก เสียจนชวนให้คนกระดากอาย พวกสาวใช้ตัวน้อยฟังไปไม่กี่คำ ก็หน้าแดงก่ำรีบหลบฉากออกไป เรื่องที่หญิงรับใช้วัยกลางคนเหล่านี้พูดมา จริงๆแล้วก็ไม่ถือว่าเกินจริงนัก แม้แต่หญิงสาวที่พอจะผ่านโลกมาบ้างอย่างสู้ซินกับลี่เออก็ยังรู้สึกได้รางๆว่าเมื่อคืนท่านอ๋องเล่นงานพระชายาหนักเกินไปหน่อย เริ่มแรกพระชายาก็ยังดีๆอยู่ แต่ผ่านไปครึ่งทางก็มีช่วงหนึ่งที่ร้องสะอึกสะอื้นอย่างรุนแรง พอถึงตอนท้ายก็ยังร้องกระซิกกระซิก ดูท่าคงจะเสียงแหบจนหมดแรงแล้ว เสียงถึงได้เบาลงไม่น้อย รอบสุดท้ายสู้ซินเป็นคนยกน้ำเข้าไปในห้อง นางแอบชำเลืองเหลือบมองไวๆปราดหนึ่ง ครั้นแล้วก็เห็นพระชายา ผมเผ้ากระเซาะกระเซิง ห่มผ้านอนซุกอยู่ในอ้อมกอดของท่านอ๋อง ดวงตาแดงระเรื่อ ราวกับตากระต่าย ซุ้มเสียงแหบแห้ง ไม่รู้ว่าเอ่ยพูดอู้อี้อันใดออกมา ทันทีที่พูดจบ ก็กดศีรษะลงบนซอกคอของท่านอ๋องทันที สู้ซินตกใจจนสองขาอ่อนยวบ เกือบจะคุกเข่าร้องขอความเมตตา แทนพระชายาเสียแล้วทว่าท่านอ๋องกลับไม่แม้แต่จะขมวดคิ้วด้วยซ้ำ เขาเอ่ยตอบเสียงต่ำเบาว่า ได้ นอนเสีย ถึงแม้ฟังดูแล้วเหมือนไม่มีอารมณ์ความรู้สึกอันใด แต่เมื่อสอดรับกับบรรยากาศสิเนหาอบอวลภายในห้อง กลับฟังดูเหมือนกำลังตามใจคนอยู่ หลังจากนั้นพออาบน้ำเสร็จ ท่านอ๋องยังเรียกให้ไปหยิบยามารอบนึง เทียนสีแดงภายในห้องยังสว่างอยู่อีกหนึ่งเค่อกว่าจะดับลง กระทั่งรอบด้านเงียบสงัดไร้สรรพเสียงโดยสมบูรณ์แล้ว บนเส้นขอบฟ้าก็เริ่มปรากฏแสงสว่างสีอ่อนๆ ซึ่งปกคลุมด้วยสีขาวอมเทามัวมนทว่าท่านอ๋องกลับกระฉับกระเฉงเปี่ยมกำลังวังชายิ่ง ลุกตื่นขึ้นมาซ้อมกระบี่ตั้งแต่เช้าตรู่ไม่มีชักช้ารำไรแม้แต่นิดเดียว เมื่อกลับเรือนไป ก็ยังกินอาหารเช้า หลังจากนั้นก็ออกจากจวนไปเหมือนปกติเช่นเคย มีแต่พระชายาที่หลับลึกสนิทตั้งแต่ยามเฉินจนถึงยามซื่อ ไม่มีทีท่าว่าจะตื่นจากนิทราขึ้นมาเลย หมิงฐานนอนหลับยาวไป จนถึงตอนเที่ยงกว่าจะค่อยๆตื่นขึ้นมา เมื่อตื่นขึ้นมาแล้ว ก็ยังหัวสมองว่างเปล่า ดวงตาไร้แววอยู่ครู่ใหญ่ๆ นางนอนเอนพิงอยู่บนเตียง เกียจคร้านเหนื่อยล้ายิ่ง ไม่อยากจะลุกจากเตียงเท่าใดนัก ประจวบเหมาะกับรี่เออร์ประคองถือของจุกจิกกล่องหนึ่งเดินเข้ามาพอดี นางยอบกายพร้อมกล่าวอย่างดีอกดีใจว่า พระชายาตื่นแล้วหรือเจ้าคะ คุณหนูหมิ่นให้คนนำของมามอบให้ บอกว่าเป็นของแปลกๆใหม่ๆ ที่เพิ่งได้มาในช่วงนี้ มาจากแถบดินแดนตะวันตกเชียวนะเจ้าคะ ท่านจะดูตอนนี้เลยหรือไม่ ไม่พูดถึงก็ยังแล้วไป แต่พอพูดถึงไปหมินหมิ่นขึ้นมา หมิงฐานก็เดือดดาลเป็นฟืนเป็นไฟ ตัวการร้ายกาจนั่น ไม่ดู ลี่เออร์ตะลึงลานไปเล็กน้อย ตระหนกตกใจจนทำตัวไม่ถูก คิดว่าตนเองทำอันใดผิดไป หมิงฐานโมโหยิ่ง นางเอ่ยขึ้นอีกว่า ไปเอาผ้าเช็ดหน้าอัปลักษณ์ที่ไปหมินหมิ่นมอบให้ข้าคราวก่อนมา แล้วก็ไปเอากรรไกรมาให้ข้าด้วย ลี่เออร์ชะงนงุนงง แต่ก็ยังขานรับคำสั่ง นางวางของจุกจิกกล่องนั้นลงอย่างระมัดระวัง จากนั้นก็รีบไปรื้อหาผ้าเช็ดหน้าอัปลักษณ์ที่ไปหมินหมิ่นปักเอาไว้ก่อนหน้านี้ นำมาวางไว้ที่ข้างเตียงพร้อมกับกรรไกร หมิงฐานหยิบกรรไกรขึ้นมา ตัดผ้าเช็ดหน้าอัปลักษณ์ผืนนั้นสองทีอย่างรุนแรง โดยไม่ยั้งคิด หลังจากนั้นก็กำชับสั่งอย่างกระฟัดกระเฟียดว่า เอามันยัดใส่ในกล่อง แล้วส่งกลับไปที่จวนชางกัวกง บอกว่าวันนี้ข้ากับนางไปหมินหมินตัดสัมพันธ์ฉันสหายกัน ลี่เอองุนงงจนเป็นเบื่อใบ้ไปแล้ว ฮัดชิวทันใดนั้น ไปหมินหมิ่นซึ่งถูกบังคับให้เรียนงานเย็บปักถักร้อยอยู่ในจวนกัวกงและยามนี้กำลังปักลายนกยวนยางอยู่ก็จามออกมาเสียงดังนางขยี้จมูกยังคิดในใจว่าหรือว่าในบรรดาคนที่ไปดูตัวมาช่วงนี้มีคุณชายบ้านใดถูกใจข้าอย่างนั้นหรือ มีคุณชายบ้านใดถูกใจไปหมินหมิ่นหรือไม่ยังไม่อาจทราบได้แต่ว่าในระยะนี้ลู่ถิงรองผู้บัญชาการทหารองครักษ์หลวงได้แสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่าถูกใจในตัวคุณหนูสกุลโจว โจวจิ้งหวานโจวจิ้งหวานกำลังอยู่ในวัยเหมาะสมที่จะแต่งงานรูปโฉมงดงามนุ่มนวลอ่อนโยนเปี่ยมล้นด้วยวิชาความรู้เดิมทีคนหนุ่มรูปงามปราดเปรื่องที่มาสู่ขอถึงสกุลโจวมีมากมายทว่านับตั้งแต่รองผู้บัญชาการลู่ได้ไปสู่ขอกับจวนสกุลโจวคนหนุ่มรูปงามปราดเปรื่องที่มาสู่ขอก่อนหน้าเหล่านั้นกลับเงียบหายไปอย่างน่าประหลาดแรกสุดมีอาลักษ์ของสำนักฮั่นหลินคนหนึ่งถูกร้องเรียนว่าไปเที่ยวเตร่หอคณิกาจึงถูกข้าหลวงตรวจการยื่นฎีกากล่าวโทษไปหนึ่งฉบับกล่าวว่าสร้างความเสื่อมเสียให้แก่สำนักฮั่นหลินด้วยเหตุนี้จึงถูกลงโทษลดขั้นตำแหน่งต่อมาก็มีบุตรชายรองเสนาบดีควบอาชาชนพ่อค้าแผงหาบเร่บาดเจ็บกลางถนนถูกฟ้องร้องไปถึงทางการต้องชดใช้เงินก้อนใหญ่ส่วนตนเองก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาจนต้องนอนซมอยู่บนเตียงครึ่งปีเรื่องพวกนี้จะว่าเรื่องเล็กก็ไม่ใช่จะว่าเรื่องใหญ่ก็ไม่เชิงแต่ความเกี่ยวโยงเดียวก็คือพวกเขาต่างก็เป็นคนที่เคยมาสู่ขอกับสกุลโจวทั้งสิ้นทุกคนดูเหมือนจะเข้าใจกุญแจสำคัญเบื้องหลังแล้วด้วยเหตุนี้คนที่มาสู่ขอกับจวนสกุลโจวถึงค่อยๆลดน้อยลงเรื่อยๆโจวจิ้งหวานเริ่มเลือกคู่แต่งงานมาตั้งแต่ตอนที่หมิงฐานได้รับสมรสพระราชทานบัดนี้หมิงฐานได้แต่งงานไปแล้วถึงแม้บุตรสาวจะอ่อนหวานบอบบางเพียงใดมารดาของโจวจิ้งหวานก็ต้องรีบตัดสินใจอยู่ดี แต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้โจวหูหยินซึ่งเดิมทีเฟ้นเลือกบุตรเขยจนตาลายแต่ก็ยังไม่รีบร้อนกลับอดจะเริ่มร้อนใจขึ้นมามิได้โจวจิ้งหว่านยิ่งหวาดกลัวยิ่งนักเอาแต่พะวงอยู่ทุกวันกลัวว่าจะไม่มีคนมาสู่ขอตนแล้วสุดท้ายจะต้องจำใจ แต่งให้รองผู้บัญชาการลู่ผู้นั้น เดือนสี่ทิวทัศน์แห่งวสันต์ฤดู ปรากฏความงามสะพรั่ง หมิงฐานจึงเชิญโจจิ้งวาน แวะมาชมบุปผาที่จวน นางปรับปรุงเปลี่ยนโฉมจวนอ๋อง สร้างสวนดอกไม้ขึ้นมาใหม่ บุปผาพืชพรรณล้ำค่าหายาก เพิ่งจะส่งมาถึง นางจึงเชิญยอดอัจฉริยะสกุลโจวมาเขียนโครงกรให้แก่สวนดอกไม้แห่งนี้ ส่วนไปหมินหมิ่นนั้น นางยังหงุดหงิดไม่หายโมโห ดังนั้นนางจึงมิได้ส่งเทียบเชิญไปให้ที่จวนชางกัวกง แต่ไปหมินหมินกลับขอติดรถม้าของสกุลโจวมา โดยมิได้รับเชิญ โจวจิ้งหวานก็ร่างกายอ่อนแอบอบบางเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ซ้ำร้ายช่วงนี้ยังเอาแต่อึดอัดกลัดกลุ้ม จึงซูบผอมลงไปยิ่งกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ครั้นหมิงฐานกับไปหมินหมิ่นเค้นถาม นางถึงได้ยอมเล่าเรื่องที่คนมาสู่ขอตนถูกลอบเล่นงาน ให้พวกนางฟังด้วยความลำบากใจ เจ้าไม่ชอบรองผู้บัญชาการลู่ถึงเพียงนั้นเลยหรือ ไปหมินหมิ่นไม่เข้าใจ ข้าว่ารองผู้บัญชาการลู่ก็ดีออกจะตายไป ในเมื่อเขาดี แล้วเหตุใดเจ้าถึงไม่แต่งให้เขาเล่า ไปหมินหมินถูกตอกกลับจนสะอึกไปนิดๆ ก็เขามาสู่ขอเจ้ามิใช่หรือ เกี่ยวอันใดกับข้าด้วยเล่า นางหันหน้าไปเอ่ยถามหมิงฐาน ท่านอ๋องของเจ้าสนิทสนมกับรองผู้บัญชาการลู่มิใช่หรือ มิสู้เจ้าลองไปถามท่านอ๋องดูสิว่า รองผู้บัญชาการลู่นี้จะเอาอย่างไรกันแน่ หมิงฐานชะงักนิ่งไปเล็กน้อย นับตั้งแต่ที่ถูกเคี่ยวกรำบนเตียงอย่างหนักหน่วงเมื่อคราวก่อน จนนางโกรธเกรี้ยวขุ่นเคือง นางกับสามีก็ไม่มีโอกาสได้คุยกันจริงๆจังๆอีก ประการแรก สามีของนางมีงานกองทัพรัดตัว เดิมก็มิค่อยจะได้อยู่จวนสักเท่าไหร่ หากอยู่จวนก็เอาแต่เงียบนิ่งไม่พูดไม่จา ถ้าหากนางไม่เป็นฝ่ายหาเรื่องชวนคุยก่อน เขาก็สามารถนั่งนิ่ง อ่านตำราพิชัยสงครามอยู่หน้าโต๊ะได้ทั้งคืน ประการที่สอง เพราะฤดูของนางมาเยือน จึงไม่สามารถร่วมหอได้ บุรุษที่ยามอยู่บนเตียง พอจะแสดงอารมณ์เป็นผู้เป็นคนอยู่บ้าง พอไม่ได้ร่วมหอหลายวันเข้า ก็ดูมีท่าทีเย็นชาขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนประการที่สามนั้น นางเองก็ถูกทรมานทรกรรม เสียจนหวาดกลัวอยู่ไม่น้อย ไม่อยากจะชิดใกล้ร่างกายของเขามากนัก คิดอันใดของเจ้ากัน ไปหมินหมิ่นใช้มือโบกไปมาตรงหน้านาง ไม่มีอันใดหรอก หมิงฐานจิบน้ำชาอึกหนึ่ง ราวกับไม่มีอันใดเกิดขึ้น พอสามีกลับมาแล้ว ข้าจะลองถามเขาให้ ไปหมินหมิ่นมิได้คิดอันใดมากนัก นางยังพูดตามน้ำปลอบประโลมโจจิ้งหวานว่า รองผู้บัญชาการลู่ทำเช่นนี้ท่าทางตั้งใจหมายมั่นอยากจะได้เจ้ามาครองยิ่งดูแล้วคงไม่ใช่แค่ความนึกสนใจเพียงชั่วครั้งชั่วคราวในความคิดข้าเจ้าก็ไม่เห็นต้องต่อต้านเขาถึงเพียงนี้เลยรอให้อาถานถามท่านอ๋องดูก่อนจากนั้นเจ้าก็ใช้เวลาทำความเข้าใจแล้วค่อยตัดสินใจก็ยังไม่สายจิตใจของโจจิ้งหวานเริ่มสั่นคลอนนางมองหมิงฐานแวบหนึ่งคล้ายกับมีถ้อยคำจะเอื้อนเอ่ยแต่ก็หยุดนิ่งไป ให้เป็นหน้าที่ข้าเองหมิงฐานรับปากอย่างรวดเร็วตรงไปตรงมาแต่ว่าพอรับภาระหน้าที่นี้มาแล้วในใจนางกลับยังกลุ้มอกกลุ้มใจอยู่เล็กน้อยฤดูของนางเพิ่งจะหมดวันนี้นางก็ไปถามไถ่เขาไฉนถึงรู้สึกเหมือนแกะเดินเข้าปากเสือหาเรื่องลำบากใส่ตัวเลยเล่านางลังเลสองจิตสองใจอยู่จนกระทั่งเจียงสี่กลับมาถึงจวนเมื่อได้ยินว่าเขาตรงไปยังห้องหนังสือหมิงฐานก็กัดริมฝีปากบางๆสุดท้ายก็ตัดสินใจทุ่มเทหมดหน้าตักเพื่อโจจิ้งวานนางตั้งใจเปลี่ยนมาสวมใส่ชุดผ้าดิ้นที่ปิดมิดชิดรัดกุมสักหน่อยแม้แต่คอเสื้อก็ยังปิดถึงลำคอต่อมาก็ยกโจ๊กรังนกที่ตั้งไฟตุ๋นเอาไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงกับขนมแผ่นหยกเดินไปยังห้องหนังสือ ท่านอ๋องพระชายามาขอรับที่หน้าประตูมีองครักษ์นำความเข้ามารายงาน เข้ามาได้ห้องหนังสือของเจียงซีกว้างขวางเรียบง่ายชั้นวางของหลายชั้นปรากฏเข้าสู่สายตาบนชั้นวางส่วนมากจะเป็นตำราพิชัยสงครามและอาวุธสั้นนอกจากนั้นยังมีโต๊ะทรายโต๊ะเดินหมากรวมถึงตั่งแคบสำหรับเอาไว้พักผ่อนหมิงฐานกวาดตามองดูแวบหนึ่งแล้วก็เก็บสายตากลับนางเดินไปยังข้างโต๊ะเอ่ยขึ้นเสียงเบาอย่างรู้ประสีประสา ได้ยินว่าสามีมีงานรัดตัวยิ่งยังมีได้กินอาหารค่ำอาถานจึงเข้าครัวทำโจ๊กรังนกกับขนมแผ่นหยกด้วยตนเองสามีลองชิมดูสิเจ้าคะเรื่องงานนั้นสำคัญก็จริงอยู่แต่สุขภาพร่างกายสำคัญยิ่งกว่า เจียงสี่ไม่ได้ตอบอะไรหลังจากสุขสมอุราเต็มที่ไปหนึ่งคราเมื่อหลายวันก่อนชายาตัวน้อยของเขาก็เริ่มหลบหน้าหลบตาเขาไม่ยอมสนใจใยดีเขาอยู่ตั้งหลายวันประเดี๋ยวบอกว่าไม่ค่อยสบายบ้างละประเดี๋ยวบอกว่าฤดูมาบ้างละยามนอนหลับหากเผลอไปแตะโดนนางเข้าก็ยังตีเขาถึงสองทีเขาก็เลยมานอนที่ห้องหนังสือให้รู้แล้วรู้รอดแล้ววันนี้คืออันใดกันเขาชะงักนิ่งไปมองไปทางโจ๊กรังนกและขนมแผ่นหยก เจ้าทำเองหมิงฐานพยักหน้าเอ่ยสาธยายวิธีการทำอย่างเจื้อยแจ้วว่า โจ๊กรังนกถ้วยนี้เคี่ยวจนเนื้อเนียนละเอียดยิ่ง ใช้ไฟอ่อนๆตุ๋นเอาไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยง ตอนตุ๋นก็ต้องมีคนคอยเฝ้าไว้ตลอด ทุกๆครึ่งชั่วยาม จะต้องหยิบช้อนมาคนไปในทางเดียวกัน เป็นเวลาครึ่งเค่อ เช่นนี้แล้ว โจ๊กรังนกถึงจะเนื้อนุ่มละลายในปากเจ้าค่ะ แล้วยังมีขนมแผ่นหยก ใช้ข้าวเหนียวบดจนเป็นแป้ง นำไปร่อนตะแกรง3รอบ หลังจากร่อนจนได้แป้งละเอียดแล้ว ก็ผสมกับน้ำ 2ชั้นแรกใส่น้ำมันหมูกับน้ำตาลทรายขาวสลับกัน ต่อมาก็เพิ่มเมล็ดเหอเถาป่นกับถั่วลิสงป่นไปอีกชั้น เพื่อเพิ่มรสชาติหวาน เสร็จขั้นตอนเหล่านี้แล้ว ก็ยังต้องนำไปตั้งไฟนึ่งอีก แรงไฟที่ใช้นึ่งต้องพิถีพิถันอย่างที่สุด ระหว่างนั้นยังต้องเปิดออกมากลับด้าน มิฉะนั้นคงยากจะทำให้ขนมนี้ใสแวววาว รสสัมผัสละเมียดละไมไม่ได้ เจียงสุยชิมไปหนึ่งคำ ก็พบว่าแตกต่างจากโจ๊ก และขนมที่ปกติเขามักจะกินให้หมดหมดไปอย่างนั้นมากจริงๆ เขาเหลือบมองดูมือของหมิงฐานแวบหนึ่ง มือคู่นั้นของนางสะอาดสะอ้าน ทั้งยังย้อมสีเล็บเอาไว้อีกด้วย เป็นมือของคนที่ไม่เคยแตะต้องงานบ้านงานเรือนอย่างแท้จริง เขาเอ่ยถามเพื่อความแน่ชัด เจ้าทำเอง ใช่เจ้าค่ะ หมิงฐานตอบอย่างเต็มปากเต็มคำ เจียงสี่ชะงักไปชั่วครู่ จู่ๆเขาก็วางช้อนกระเบื้องลง กลับไปเสีย ข้าติ้งเป่ยอ๋องมีงานสำคัญ หมิงฐานสับสนงุนงง สามีไม่กินอีกหรือเจ้าคะ อาฐานทำเอง ข้าติ้งเป่ยอ๋องไม่ชอบฟังคนพูดโกหก เจ้ากลับไปก่อน ข้าโกหกอย่างไรกัน หมิงฐานงงงวย เจ้าบอกว่านี่เป็นอาหารที่เจ้าทำเอง เจียงสี่ช้อนตามองนาง แววตาจ้องตรงและแน่วนิ่ง หมิงฐานสบสายตาเขา ไม่มีท่าทีจะหลบเลี่ยงแม้แต่กระพีกริ้น ซ้ำยังกล่าวฉะฉานชัดถ้อยชัดคำยิ่ง เดิมทีข้าก็เป็นคนทำเองอยู่แล้ว ถ้าสามีไม่เชื่อ ไปเรียกคนในห้องครัวมาถามดูก็ได้ ข้าเป็นคนสั่งห้องครัวด้วยตนเอง ต้องใช้วัตถุดิบอะไร ใช้ไฟเพียงใด ก็กำชับอย่างละเอียด ซ้ำยังไปที่ห้องครัวด้วยตนเองตั้ง2รอบ มีครบทั้งพยานทั้งหลักฐาน เจียงสี่นิ่งเงียบไป เขาพบว่าทั้งสองเข้าใจคำว่าทำเองต่างกัน ราวฟ้ากับเหว ที่เจ้าบอกว่าทำเอง หมายความว่าสั่งงานด้วยตนเองหรือ หากมิใช่อย่างนั้น แล้วจะอย่างไหนเล่า หรือจะให้ข้าม้วนแขนเสื้อ ลงมือนวดแป้งด้วยตนเองหรือ พูดมาได้ เจียงสี่ไม่ได้พูดอะไร หมิงฐานน้อยอกน้อยใจแทบจะตายอยู่แล้ว นี่เป็นตำรับอาหารพิเศษที่นางค้นคว้าออกมาด้วยตนเอง ถึงแม้ดูแล้วจะไม่แตกต่างกับที่มีอยู่ทั่วไป แต่เมื่อลองลิ้มรสดูแล้วกลับแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง บุรุษหน้าเหม็นผู้นี้กินโจ๊กของนางชิมขนมของนาง แล้วยังจะใส่ร้ายหาว่านางพูดโกหกอีก เขาไม่คู่ควรได้กินเลยจริงๆ พอคิดถึงตรงนี้ นางก็รีบเก็บถ้วยเก็บช้อน ยกกล่องอาหาร หมายจะเดินออกไป ประเดี๋ยวก่อน หมิงฐานไหนเลยจะฟังเขา พอเดินมาถึงหน้าประตู นางก็ผลักประตูออกไปทันที ขณะเดียวกัน เจียงสี่ก็ลุกเดินตามไป คว้าข้อมือของนางเอาไว้เช่นกัน เขาแค่ออกแรงเบาๆเล็กน้อย หมิงฐานก็ถูกกระชากถอยกลับมาสองก้าว ซ้ำยังต้องหันกลับมากระแทกเข้าสู่อ้อมกอดของเขาอย่างมิอาจห้าม ช่างประจวบเหมาะยิ่ง ประตูใหญ่ห้องชั้นนอกของห้องหนังสือที่ถูกหมิงฐานผลักออก พาสายลมยามราตรีวสันต์อบอุ่นเย็นสดชื่น พัดโชยระรื่นเข้ามาภายในห้อง ซูจิงหรานยืนอยู่ด้านนอกพอดี องครักษ์ที่กำลังจะเข้ามารายงานเอง ก็กำลังอ้าปากตาค้าง ไม่รู้ว่าควรจะพูดอันใดดี รบกวนแล้ว จริงๆแล้วในชั่วพริบตาที่ประตูเปิดออกนั้น หมิงฐานกระแทกเข้ากับแผ่นอกของเจียงสี่พอดี จึงไม่ทันเห็นคนที่อยู่ข้างนอกห้อง แต่ว่าเจียงสี่กับซูจิงหรานกลับสบตากันอยู่อึดใจหนึ่ง ครั้นแล้วก็รีบปิดประตูดังปัง ราวกับมองไม่เห็นสิ่งใดทั้งสิ้น ซูจิงหรานรู้สึกฉงนสนเท่อยู่นิดๆ หลายวันก่อนตอนที่ได้เจอกับเจียงฉีจือ เจียงฉีจือยังวิพากษ์วิจารณ์ข่าวลือที่บอกว่าตนเองรักใคร่ห่วงใยภรรยาสุดที่รักว่าไร้สาระอย่างที่สุด แต่คืนนี้ดูท่าแล้ว เขาหันกายเดินกลับออกไปอย่างเชื่องช้า ไม่รู้ว่ากำลังคิดอันใดอยู่ จู่ๆก็พลันหัวเราะออกมาเบาๆ ฝีเท้าเร็วรี่ขึ้นเล็กน้อย ภายในห้องหนังสือ เจียงสี่คลายมือออก รับกล่องอาหารเข้ามา เอ่ยเสียงต่ำลึกว่า เป็นตัวข้าเข้าใจผิดไปเอง หมิงฐานไม่สนใจ นางเดินไปหยุดอยู่หน้าตรงชั้นวางของอย่างกระฟัดกระเฟียด จากนั้นก็หยิบตำราพิชัยสงครามที่อ่านไม่รู้เรื่องเล่มหนึ่งขึ้นมา ทำท่าทางเหมือนกำลังเปิดอ่าน นางพลิกหน้าตำราไปพลาง ใช้หางตาชำเลืองมองไปพลาง ถือว่าเขายังรู้จักดูสถานการณ์ ถึงแม้จะมิได้ขอโทษออกมาอย่างจริงใจ แต่เขาก็ยังเดินกลับมาที่ข้างโต๊ะเขียนหนังสือ แล้วกินโจ๊กรังนกกับขนมแผ่นหยกที่นางอุตส่าห์ลำบากทำให้จนหมดเกลี้ยงอย่างเงียบๆ เมื่อเห็นว่าถ้วยจานสะอาดเกลี้ยง หมิงฐานก็นึกถึงจุดประสงค์ในการมาครั้งนี้ของตนเองขึ้นมา จึงไม่กล้าเล่นแง่ต่อไปอีก ดังนั้นนางจึงวางตำราพิชัยสงครามลง เดินไปที่เบื้องหน้าโต๊ะ เก็บกล่องอาหารอย่างอืดอาดเชื่องช้า นางกำลังขบคิดเลือกสรรคำพูดอยู่ในใจ ทันใดนั้นเจียงสี่ก็พลันเอ่ยถามขึ้นมาว่า เจ้าไม่ร้อน อากาศช่วงเดือนสี่เริ่มจะร้อนอบอ้าวขึ้นมาบ้างแล้ว ปกติทุกทีเขามักจะเห็นนางสวมใส่เสื้อผ้าบางเบา แต่วันนี้กลับห่อหุ้มร่างกายอย่างมิดชิดหนาแน่นหลายชั้น แม้กระทั่งลำคอขาวพองที่มักจะเผยให้เห็นออกมาภายนอกอยู่เป็นนิด ก็ยังถูกบดบังไปมากกว่าครึ่ง หากเจียงสี่ไม่พูดถึงก็แล้วไป แต่พอพูดถึงขึ้นมา หมิงฐานก็ยังรู้สึกอึดอัดจนหวาดผวาจริงๆ แผ่นหลังคล้ายกับจะมีเหงื่อบางๆผุดพรายขึ้นมา แต่นางยังคงดึงดันพูดอ้างไปเรื่อยเปื่อย เดิมทีวันที่ฤดูมา ก็รู้สึกหนาวเย็นกว่าปกติเล็กน้อยอยู่แล้วเจ้าค่ะ ช่วงฤดูเจ้ายังไม่พ้นไปอีกหรือ หมิงฐานหวาดระแวง รีบจับคอเสื้อเอาไว้ทันใด เอ่ยพูดเบี่ยงประเด็น หมึกแห้งแล้ว เดี๋ยวอาฐานช่วยฝนหมึกให้สามีนะเจ้าคะ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ